เฮามาซอยกันสร้างแปงเมืองให้เฮืองฮุง อย่าได้หลงเมืองกรุงอย่าได้หลงเมืองฟ้าให้มาร่วมร่วมกัน แดนอีสานเฮานี่มันสิดีขึ้นหลายอย่าง คันเฮาถางถากปีนแผ่นดินนี้สิรุ่งเรืองซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับรายการอีสานบ่กินปลาดิบจากสมาคมปราบพยาธิใบไม้ตับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ โดยผู้ขาหมอ Ruengsin Theunnadee นายกสมาคม ก็ได้กลับมาพ้อกับพี่น้องปองปายคือเก่าครับ วันพุธตะดึกตีห้าฮอดตีห้าครึ่งก็ออกอากาศอยู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หกร้อยสี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ครับ วันเสาร์ยามแลงหลังข่าวทุ่มหนึ่งไปกสิอยู่ลอดอขอนแก่นครับ เอ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับ รายการอีสานบ่กินปลาดิบของเราก็เป็นรายการทางด้านสุขภาพอนามัยครับเอาความรู้ด้านสุขภาพอนามัย การอยู่การกินการอยู่ซุ่มกินเย็นอยู่ดีกินแซ่บมาบอกกับพี่น้องปองปายได้ฟังกัน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถือว่าเป็นการเรียนรู้ทางอากาศแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางคลื่นวิทยุครับ รายการของเรานอกจากจะเอาเรื่องเล่าด้านสุขภาพแล้วก็อาจสิมี เรื่องของวัฒนธรรมศิลปะอีสานมาเว้าสู่พี่น้องปองปายได้ฟังกัน เนื่องจากว่ารายโครงการอีสานบ่กินปลาดิบนี่เฮาเริ่มต้นด้วยเฮาอาศัยพี่น้องปองปายที่เป็นสื่อมวลชนและศิลปินท้องถิ่นครับซึ่งเฮาใส่วัฒนธรรมอีสาน มาเป็นโตแกนนำในการสื่อสารถึงพี่น้องปองปายครับ ก็ถือว่าเป็นรายการที่เป็นหมู่กับพี่น้องปองปายผู้ใดมีข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็นต่างๆกับจดหมายหน่อยมาทางสถานีทั้งสองหมองได้เลยนะครับเนาะ
เวรกรรมแท้ๆอีพ่อเอ้ยผู้ใดว่าแข็งแรงญ้อนกินก้อยแซ่บน้อเป็นหยังจั่งมาป่วยอีก ผู้ใดสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล่ะบัดนี้ ยังบ่ทันเฒ่าทันแก่เลย
ก้อยปลาส้มปลาดิบ กินแล้วตับแข็ง แฮงบ่มี เป็นผีเลว ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดี จากโครงการ กำจัดพยาธิใบไม้ตับลดมะเร็งท่อน้ำดี วาระคนอีสาน
พี่น้องครับในระยะเวลาปัจจุบันเนี่ยนะครับหลายปีที่ผ่านมาห้าสิบห้าปีสิบปีสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการบริการโทรศัพท์สายด่วน มีความสำคัญต่อการแจ้งเหตุต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นสายด่วนทาง ตำรวจเพิ่งกันหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับสายด่วน ของสปสชหรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อสอบถาม สิทธิประโยชน์สอบถามความข้องใจในการใช้สิทธิ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติสามสิบบาทรักษาทุกโรคนี่แหละนะครับเนาะ กะโทรได้หนึ่งสามสามศูนย์ครับ เลิกสูบบุหรี่นะครับ เลิกสูบบุหรี่กะหนึ่งหกศูนย์ศูนย์จังซี่นะครับหรือ เลิกการพนันนะครับหนึ่งสามสองสามจังซี่ หรือหนึ่งหกหกเก้าซึ่งสายด่วนของอุบัติเหตุแจ้งเหตุแจ้งภัยรถไปชนกันหรือว่าเหตุฉุกเฉินโรคฉุกเฉินเช่นคลอดลูกลูกออกแล้ว มาประทานหอโรงพยาบาลก็เอิ้นนะครับเอิ้นหนึ่งหกหกศูนย์เอ้ยหนึ่งหกหกเก้านะครับหนึ่งหกหกเก้า ขันแมน เกิดโรคหัวใจช็อกอยู่ในบ้าน หรือว่าโรคฉุกเฉินต่างๆบ่แม่นอุบัติเหตุก็ตามก็เลยเอิ้นหนึ่งหกหกเก้านะครับเนาะ ที่นี่การบริการสายด่วนนี่ก็มีปัญหานะครับย้อนว่าจังไดติก็ย้อนว่า พี่น้องป้องปายหลายคนนะครับเนาะหลาย โดยเฉพาะเด็กน้อยวัยรุ่นหมู่เนี่ยครับมักสิโทรศัพท์ไปล้อเล่นนะครับ เพิ่นก็เลยมีการมาเว้าถึงว่ามันบ่แม่นเรื่องเล็ก บ่แม่นเรื่องที่ควรจะไปเป็นโทรล้อเล่นกันนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของ ที่เพิ่นแจ้งมานี่ก็เป็นเรื่องของหนึ่งหกหกเก้านะครับนายแพทย์ภูมินทร์ศิลาพันธ์รองเลขาธิการสำนักงานการแพทย์ฉุกเฉินเพิ่นก็บอกว่า สายด่วนหนึ่งหกหกเก้านี่ยังมีปัญหาถูกโทรศัพท์ก่อกวนเช่นบ่ได้เจ็บป่วยจริงแต่ มีการโทรศัพท์เข้ามาอาจเป็นเพราะคึกคะนองหรือรู้เท่าบ่ถึงการนะครับ การก่อกวนลักษณะจังซี่ครับทำให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเสียเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ในการพูดคุยหรือตรวจสอบให้แน่ชัดทำให้สายด่วนบ่ว่างส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยที่จำเป็นเจ็บป่วยอีหลีอีหลีนะครับทำให้ได้รับการบริการล่าช้าหรืออาจช่วยเหลือบ่ทันท่วงทีนะครับเพราะฉะนั้นการโทรศัพท์เล่นนี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้นะครับ นอกจากนั้นยังพบว่ามีสายโทรศัพท์เข้ามาหยอกล้อกันด้วยแต่ก็ยังบ่แม่นปัญหาใหญ่เพราะมีการโทรศัพท์เข้ามา ที่บ่ใช่การแจ้งฉุกเฉินจริงๆ อย่างชัดเจนจึงทำให้ ทางสพชหรือสำนักงานการแพทย์ฉุกเฉินเพิ่นเคลียร์ได้นะครับส่วนการแก้ปัญหาดังกล่าวนั้นทางสพชหรือสำนักงานการแพทย์ฉุกเฉินนั้น พยายามที่จะแก้ไข โดยฝึกฝนเจ้าหน้าที่ให้สามารถแยกแยะสายโทรศัพท์ที่เข้ามาแจ้งเหตุฉุกเฉินว่าสายใดควรจะมีการเจ็บป่วยจริงให้เร็วที่สุดเท่าที่สิทำได้ซึ่งวิธีการดังกล่าวก็ต้องใส่ ประสบการณ์ใส่ความชำนาญพอสมควรนะครับจึงสิแยกได้ สายแบบใดจังสิมาโทรมาตัวกันเล่น มันสำคัญนี่พี่น้องเด้อจะไปหาโทรเล่นบ่ว่าสิเป็นเบอร์ใดเบอร์ใด โทรศัพท์สายด่วนมันเป็นเรื่องฉุกเฉินทั้งนั้นแหละครับ การแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งจังซี่ก็ทางตำรวจเพิ่นก็จมดูอยู่ว่า โทรศัพท์ไปกวนไปหยอกเพิ่นเล่นซื่อๆนะครับอันนี้ก็มี อ่าหนึ่งหกหกเก้านี่ก็โทรศัพท์สายด่วนเกิดเหตุโรคป่วยป่วยฉุกเฉินอีหลีจังโทรไปเนาะครับเนาะบ่แม่นสิโทรเล่นกันทำให้เสียเวลาของผู้ที่เจ็บป่วยจริงเจ้าหน้าที่ก็เสียเวลานะครับเจ้าหน้าที่ก็เสียเวลามา ส่วนสิมาสารวนส่วนสิหัวโทร เล่นกันหัวหยอกล้อกันซื่อๆนั่นเสียเวลาไป สี่ห้า นาทีเราแทนที่จะไปซอยคนเจ็บป่วยคนอื่นๆเนาะครับเนาะ เอาล่ะครับเว้าถึงเมื่อเมื่อกี้ว่าถึงสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแล้วบัดนี้กลับมาเว้าเรื่องของ การบริโภคจักหน่อยนะครับโดยเฉพาะอย.นี่แหละครับอย.นี่เกี่ยวกับการ อาหารและยาก็คือการบริโภคทั้งหลายนั่นแหละนะครับเนาะ ก็เป็นข่าวที่คิดว่า บ่น่าสิเกิดขึ้นนะครับอย.บุกจับขายยากันยุงผิดกฎหมายพะนะว่า ยากันยุงก็ยังมีขายผิดกฎหมายอยู่นะครับเนาะ เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เพิ่นเปิดเผยว่าอย.ได้เข้าตรวจสอบสถานที่นำเข้าซื้อบริษัท หลานไคชินหยวนฟาจำกัดนะครับ เลขที่สองห้าทับสามหมู่สี่ตำบลบางคูรัดอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี พบว่าเป็นสถานที่เก็บยาจุดกันยุง นะครับ ยาจุดกันยุงตา ลาวจุนนะครับภาษาฝรั่งอ่านว่าลาวจุน ลักษณะเป็นกล่องสีเหลืองฉลากแสดงภาษาจีนระบุส่วนประกอบสำคัญคือ สาร เมเพอร์ฟูรินนะครับ เจ้าหน้าที่จึงยึดของกลางมาจำนวน สองพัน เอ้ย สองหมื่นหนึ่งพัน กล่องมูลค่าประมาณ ห้าแสน บาท เพื่อดำเนินคดีต่อนอกจากนี้ได้รับแจ้งจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรให้ตรวจสอบการผลิตการ นำเข้าการควบคุม ฉลากของผลิตภัณฑ์ยาจุดกันยุงตาโกเดีย เบื้องต้นพบว่าฉลากบ่ถูกต้องและบ่มีฉลากภาษาไทยนะครับ โดยอย.ร่วมกับ คุ้มครองผู้บริโภคได้ล่อซื้อยาจุดกันยุงดังกล่าวทางเฟซบุ๊กนะครับ ทางเฟซบุ๊ก จำนวนร้อยลังโดยนัดส่งของในวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ส่งของไปเลขาธิการอย.เพิ่นก็กล่าวว่า ได้เข้าตรวจค้นโกดังสินค้านะครับ อ อยู่ในกรุงเทพล่ะครับก็พบว่า มีการขาย ยากันยุงที่บ่ได้รับอนุญาตการเข้ามาใน ราชอาณาจักรนี่เนาะครับเนาะ นี่นี่ก็แปลกคือกันยากันยุงซื่อๆก็ยังเป็นปัญหาเนาะครับเนาะพี่น้องครับมันบ่แม่นว่าแต่เครื่องสำอาง โลชั่นบำรุงผิวยาผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารหรือ อาหารเสริมทั้งหลายทั้งปวงนะครับ มีฮอดยากันยุงครับพี่น้องที่มันเป็นปัญหาทางอย.เพิ่นก็ก็ทำหน้าที่ของเพิ่นนะครับในการ ดูแลสุขภาพพี่น้องปองไปให้ปลอดภัยจาก ผลิตภัณฑ์สุขภาพหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เอามาขายในเมืองไทยนะครับ ผลิตภัณฑ์บางอย่างก็บ่ได้ผ่านการตรวจสอบเอาเข้ามาโดยที่ บ่ได้รับอนุญาตนำเข้าก็มีเป็นต้นแม้กระทั่งยากันยุงยาจุดกันยุงเนี่ยนะครับก็ยังเป็นปัญหาพี่น้องครับ
บีบบักนาวลงไปเห็นบ่ส่ำนี้ปลาก็สุกแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นปลาที่สุกสะอาดปลอดภัยบ่มีพยาธิ ต้องปิ้งทอด นึ่งหรือต้มเท่านั้น ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดี จากโครงการ กำจัดพยาธิใบไม้ตับลดมะเร็งท่อน้ำดีวาละคนอีสาน
พี่น้องครับยามเฮาอายุหลายขึ้นเนี่ยเฮาต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับ อย่างผู้ขาเองนี่ก็การเคลื่อนไหวการไปไสมาไส แม้กระทั่งการอาบน้ำในห้องน้ำเนี่ยนะครับเนาะก็ต้องระมัดระวังย่านเจ้าของมื่นล้มครับย่านมื่นล้ม การเคลื่อนไหวก็บ่เร็วซ้ำเป็นผู้บ่าวแหละครับนะครับ สิลุกสินั่งก็ต้องค่อยๆระมัดระวังเพราะว่าจังใดบัดนี้เพราะว่าอายุหลายขึ้นการทรงตัวก็เริ่มเสียไปนำนะครับการหกล้มการพลาดหัวกระแทกพื้นก็สิมีโอกาสได้นะครับเนาะ อ่าสมัยเป็นบ่าวนี่ขึ้นต้นไม้กุ้นๆล่ะครับ บ่ได้ย่านนี่ยังแล้วขึ้นต้นไม้ต้นหมากขามต้นหมาก ม่วงหมากมีนี่ขึ้นได้สำบายนะครับ ย่างนำทุ่งนำทาเนี่ยบ่เคยย่างธรรมดากระโดดขวมกระแทกย้วยย้วยพุ่นเอา ขี่ขึ้นขี่ควายเนี่ยบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องปีนยากครับกระโดดขึ้นปั๊บโลด บัดเดี๋ยวนี้ต้องระมัดระวัง มีผู้ป่วยมาหาปรึกษาหลายคนก็ย้อนหกล้มก้นกระแทกแน่ คันเฒ่าหลายๆแน่ก็หกล้มกับกระดูก กระดูกอ่าเชิงกรานหักนะครับกระดูก ต้นขาหักเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นการหกล้มจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ มีการเปิดเผยว่าคนไทยนะครับตายจากการพลัดตกหกล้มสูงปีละประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน สูงเป็นอันดับสองรองจากอุบัติเหตุ แนวโน้มไปสูงขึ้นนะครับ คุณหมอโสภณเมฆธนอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ กล่าวว่าการพลัดตกหกล้มเป็นสาเหตุการตายอันดับสองในกลุ่มของการบาดเจ็บ โดยไม่ได้ตั้งใจในเป็นอันดับสองของกลุ่มการบาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับรองจากอุบัติเหตุทางถนน ทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตจากการพลัดตกหกล้มปีละประมาณ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน คนครับทั่วโลก เฉลี่ยวันละประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบ คนนะครับประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตปีละประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โดยหนึ่งในสามเป็นผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปนั่นผู้เฒ่านี่ ต้องระมัดระวังด้วยครับผู้ขาก็ห้าสิบห้า สิบหกหนึ่งก็ต้องระมัดระวังแล้วครับ โดยเพศหญิงที่สูงกว่าเพศชายครับ ซึ่งเพศหญิงส่วนใหญ่พลัดตกหกล้มในตัวบ้านและรั้วบ้านเช่นห้องนอนห้องครัวห้องน้ำขณะที่เพศชายสิหกล้มบริเวณนอกบ้านขณะเดินทางหรือไปสถานที่ทำงานนะครับ สาเหตุของการหกล้มส่วนใหญ่ก็มาจากพื้นลื่นนะครับถนนพื้นมันลาดชันหรือลื่นสะดุดสิ่งกีดขวางและเสียการทรงตัวพื้นต่างระดับหนามืดวิ่งเวียนสาเหตุจากสิ่งแวดล้อมเช่นถูกกระแทกตกบันไดเป็นต้น และภายหลังการพลัดตกหกล้มแล้วประมาณครึ่งหนึ่งมีอาการฟกช้ำรองลงมาก็มีการปวดหลังและรุนแรงจนกระดูกหักรวมจนถึงพิการและเสียชีวิตครับ ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคเพิ่นก็แนะนำลูกหลานให้สังเกตผู้สูงอายุนะครับว่า สังเกตว่าเพิ่นมองเห็นบ่การเดินทรงตัวเป็นจังไดความผิดปกติทางด้านการรับรู้ ปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการใส่ยานะครับยาที่ทำให้ง่วงซึมนี่ก็สำคัญนะครับกินแล้วง่วงนี่ก็ทำให้สามารถวิ่งเวียนหรือว่าสามารถย่างไปใช้แบบ ตามหน้าตามหลังได้คือกันนะครับสภาพของบ้านและการออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อนะครับการออกกำลังกายสำคัญในผู้สูงอายุก็คือกันครับ การเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางนะที่ ต้องระมัดระวังครับ ที่สถานที่ในบ้าน เฮาเรียนมาอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อเนี่ยนะครับ เปลือกกล้วยกินแล้วเอาเปลือกกล้วยวางไว้ผู้เฒ่าย่างหรือว่าเด็กน้อยย่างไปเหยียบเปลือกกล้วยมือล้มล้มก็บาดเจ็บได้คือกันนะครับใบมีดใบ มีดผ้าลาเหล็กนะครับวางบ่เป็นที่เป็นทางก็ไปตำได้คือกันสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังครับให้ สังวรไว้หรือตระหนักไว้ว่า มันโอกาสสิเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แม้กระทั่งการล้างถ้วยล้างชามการเฮ็ดครัวนะครับ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆมีดบาดมือหมู่เนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะการหกล้มเนี่ยนะครับ มีโอกาสเกิดหลาย ผู้ป่วยสูงอายุที่มาด้วยกระดูกหักก็สาเหตุจากการหกล้ม เจ็บแอว ก้นกระแทกก็ย้อนการหกล้มครับ ผู้ลางคนสิขึ้นไปกู้ หมากพริกตากแดดไว้ใส่กระด้งไว้ ขึ้นเหยียบก้อนอิฐแค่สองสามก้อนก็ตกลงมาแล้วก็มีครับจังสีเป็นต้นให้ระมัดระวังนะครับเฮ็ดจังใดจังสิระมัดระวังได้ก็ซอยเบิ่งลูกหลานก็ซอยเบิ่งอย่าให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านผู้เดียวนะครับโอกาสที่เกิดการหกล้มพลัดตกจากเฮือนจากซ่านก็มีครับพี่น้องครับ
บ่ต้องย้านโรคตับ คันบ่กินก้อยปลาส้มปลาดิบดิบ ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดี จากโครงการ กำจัดพยาธิใบไม้ตับลดมะเร็งท่อน้ำดี วาระคนอีสาน รายการอีสานบ่กินปลาดิบของเฮาก็หมดเวลาเวลาลงไปแล้วครับ กะสัปดาห์หน้าเฮาจังมาพ้อกันใหม่นะครับเนาะสำหรับสัปดาห์นี้ขอให้พี่น้องปองปายทุกท่านมีความสุขสำบายกายสำบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สัปดาห์หน้ามาพ้อกันใหม่สำบายดีสวัสดีครับ